ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนคราชนะครับ วันนี้ 10 กันยานะครับ ไม่ได้มารีวิวที่อะไรหรอกครับ มาเอาอาหารให้ลิง วันนี้เหมากล้วยมาให้ เหมามาเยอะเหมือนกันนะครับ 2,000 บาทวันพระ 2,000 บาทนี้ก็ได้พอสมควรเลยนะครับ ก็เอากล้วยมาให้ลิงนะครับ กล้วยล้วนๆนะครับ ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ เนี่ย กินกันอย่างอร่อยเลยนะครับ นี่ให้เสร็จแล้วนะ กินกันแบบโอ้โห วันนี้ลิงลงมาเยอะครับ เนี่ยนะฮะ ถ้าใครมีเวลาใครมีโอกาสก็ลองมาดูนะฮะที่ลพบุรีใกล้ๆกับพระปรางสามยอดเลยนะครับ ลิงที่นี่เป็นหลายพันตัวนะฮะ มีหลายหลายกลุ่มนะครับ หลายอยู่หลายที่มาก นี่นะครับ วันนี้เป็นวันพระด้วยก็เลยถือโอกาสนะครับ ทำทานบารมีสร้างทานบารมี กินกันจนเหลือแล้วอะอันนี้มันเป็นกล้วยกึ่งสุกกึ่งดิบนะฮะ มันไม่มีนะครับ สั่งจองไว้ได้เท่านี้นะครับ ก็ฝากบุญที่ผมได้ทำในวันนี้ร่วมกันทุกท่านเลยนะครับขอให้ท่านอนุโมทนาร่วมกันนะครับ สาธุบุญร่วมกันแล้วกันนะครับ แค่อนุโมทนาสาธุนี้บุญก็บังเกิดเหมือนกันแล้วนะครับ อิ่มหนำสำราญนะครับ มันมีดิบบ้างอะฮะเครือหนึ่งมันมีสุกมีดิบ เนี่ยเยอะมากนะครับ ลิงที่นี่ไม่กัดไม่ดุนะครับ หรือเป็นเพราะผมเคยชินก็ไม่แน่ใจนะฮะ มีข้อระวังอยู่อย่างสองอย่างที่ผมใช้หนึ่งอย่าไปสบตามัน หนึ่งอย่าไปสบตามันบางตัวมันดุสองอย่าไปเหยียบหางมันแค่นั้นเองครับ ที่เหลือมันก็ไม่มีปัญหานะฮะ เหมือนเป็นดงลิงเลยลพบุรีเป็นเมืองลิงนะครับนี่แหละครับ ลิงอาศัยอยู่กับคนในเมืองนะครับ นี่ก็คือเป็นใจกลางจังหวัดเลยนะครับ นี่พระปรางสามยอดเห็นไหมเลยไปก็เป็นศาลพระกาฬนะครับ หลาย ๆ ท่านคงเคยมานะครับ ก็อวยพรแล้วกันนะเหมือนเดิมนะครับ ทุกท่านร่ำรวยนะครับ มีความสุขใคร เจ็บอยู่ก็หายป่วย หายเจ็บหายไข้นะครับ ใครเป็นหนี้ก็ขอให้หมดหนี้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกคนเลยนะครับคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาแล้วกัน นะครับ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ โอ้โห ผมไปละ เดี๋ยวรถผมโดนรื้อนะครับ เตรียม มันมาบังหลบอะไร หลบร่มกัน เนี่ยฮะ มันรื้อได้ทั้งคันเลยนะครับแงะนู่นแงะนี่ อ่ะไปแล้วครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ จากผมบอยเศรษฐีนักราชอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ